เครื่องบินตก โอเคแหกไปครึ่งลำแล้วนี่ครับ กระโดดเลยไหม กระโดดสิครับรออะไรล่ะ โอเคโอเคโดดเรียบร้อยสยุ้มศักดิ์กู
โคตรชอบเลยเนี่ย
ไม่ได้เป็นแล้ว comedian อ้าวสยุ้มศักดิ์ คราวนี้มาติดเกาะแล้วเนี่ย ไปสยุ้มศักดิ์ติดเกาะกันเถอะเรา โอเคโอ้โหเฮ้ยชีวิตมึงนี่อย่างนี้เลยนะสยุ้มศักดิ์ อุตส่าห์ได้เป็นสุดยอด comedian นี่ครับเอาคิดถึงพ่อคิดถึงแม่อีก เศร้า แล้วไงอ่าฮะ ใช้ชีวิตอยู่ในป่านี่ครับ หิว หาอะไรกิน เข้าป่า วิ่งตามกวางไปเจออารยธรรมเนี่ยครับ โอเคปีนต้นมะพร้าว แล้วก็ตก จับปลาก็จับไม่ได้เนี่ยครับเพราะว่าเราเป็น stand up comedian เนี่ยครับเราไม่ได้เป็น survival เจอใครก็ไม่รู้นะช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยไหม อ้าวช่วย โอเค อ๋อเราต้อง train skill เหรอ หรือยังไง อ้าวไม่รู้รู้แต่ผ่านโอเค53แล้วนะครับ เราอายุ53ที่ติดเกาะว่าแต่มึงลงมายังไงมึงไม่ตายเนี่ย อือหือ Join Training นี่ครับ เราต้อง ฝึกเอาชีวิตรอด จาก CEO มาเป็น comedian เนี่ยครับตอนนี้มาเป็น Survival อ้าวโดนถีบหน้าหงายซะงั้น โอเคไม่โดน แล้วไงสยุ้มศักดิ์train เข้าไป สยุ้มศักดิ์ต้อง train ไปนะครับ เพื่อร่างกายอันแข็งแรง1 ปีต่อมา แอบเข้า และแล้วสยุ้มศักดิ์ก็เป็น นายพรานระดับขั้น master นะครับจังหวะนี้นี่ไงแล้วมึงจะตีลังกาทำไมเนี่ย เป็นคนป่าอย่างเต็มตัวโอเคมันมี route อยู่2 route โอ้โหอีก route หนึ่งไปโคตรไกลเลย ขึ้นอยู่กับตัวเลือกนี้แล้วงั้นหรือ ไป คิดถึงเมือง ทางนี้ก็ อยู่นี่หรือไปเมืองกลับเมืองเนี่ย เราเป็น stand-up comedian เนี่ยที่มีอดีตอยากเป็น CEO ถ้าอยู่ป่าต่อคงไม่ดีแน่นะครับเพราะฉะนั้น หาวิธีกลับเข้าเมืองดีกว่า มึงว่ายกลับ มึงจะว่ายกลับเนี่ยนะ หรือว่าจะสร้างเรือเนี่ยครับเอาโอเค เอาที่มันเป็นไปได้ก่อนสร้างเรือก่อน เนี่ยมึงเรียกเรือเขาเรียกแพ เรือแล้วเนี่ย <laughs> เรียบร้อยนี่ครับ แตก โดนฉลามแตก แล้วถ้าว่ายกลับล่ะ หรือว่าว่ายกลับก็โดนแดกอยู่ดีนี่ครับ ไม่รู้สิ หรือมันเป็นช้อยบังคับให้เราอยู่ที่นี่อ่ะแต่ลองว่ายกลับก่อน ไปโหดอยู่ว่ายน้ำกลับเมือง อย่าบอกว่า โอเคไม่น่ารอดเนี่ยแบบนี้ รอดไหม ไม่เอ้ย ในคอมเมนต์มีน้องบอกว่าเกมอะไรกันนี่นะครับผมก็จะใช้คำพูดนี้แหละเกมอะไรกันเนี่ย โอเคไปรูทนู้นแล้วนี่ครับ เอาได้ดาว แกนี่ครับ เรียบร้อยสยุมศักดิ์กู หัวล้นแล้วนะครับสยุมศักดิ์หัวล้น อ่าฮะ อ้าว ไหนว่าจะกลับเมือง กลายเป็นนักเดินทางไปซะแล้ว Left and right right ตะกี้มีหัวกะโหลกนี่ครับ ขวาไล่ซ้ายดีไป left มีโอเค สยุมศักดิ์มึงเคยเป็นนายพรานเนี่ย แกล้งตาย สยุมศักดิ์แกล้งตายเนี่ย แล้วหมี อย่าบอกว่ามึงจะไปเป็นเมาคีลูกหมีอีกนะ ไม่ได้ผล <laughs> เรียบร้อยนะครับโดนคอมโบตาย เอาใหม่สิสยุมศักดิ์ หรือว่ามึงจะตายอยู่ดีวะโอเคโอเค ช้อยโนมิเตอร์นี่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเลือกให้มันครบเลยดีกว่า วิ่งหนี ทันไหม ไม่ทันเนี่ยตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นต้องเลือกทางขวา ไปทางขวาสยุมศักดิ์แหม โอ้โหไปเจออารยธรรมอะไรอีกแล้วเนี่ย หลุมศพเฮ้ยเฮ้ยผี ชีวิตมึงนี่เจออะไรมาบ้างเนี่ยอ้าวเจอผีนะครับเพราะสุสานสุสาน มีอะไรตก อะไรอ่ะ โอเค โอเคสยุ้มศักดิ์พยายามหนีออกมานะครับ แล้ว 60แล้วนะครับสยุ้มศักดิ์ของเรา เยี่ยม คาสิโน สยุ้มศักดิ์เดินทางมาถึงบ่อน <laughs> จังหวะนี้ เนี่ยเส้นทางการเดินทางของมึงเนี่ยโอเค อ่าฮะ อย่าบอกว่าจะเล่นโป๊กเกอร์นะ โป๊กเกอร์จริงด้วยเนี่ย โอ้โหคู่เอ all in สิครับจะรออะไรล่ะ อ่าฮะ What you got there old man เราได้ไพ่อะไรนะครับ ทำไมไม่หมอบง่ายๆแบบนั้น ทำไม all in นะครับ all in อะไรชนะคู่ A อะไรวะเนี่ย ตามเดี๋ยวตามกู all in มึงตามเยอะกว่านี้สิ เอาเปิดมา โอเค เราได้ full house 8นะครับ แพ้ใช่ไหมพออีนี่เลียง เยี่ยม เอ็ดมึงมีกี่ใบ เศร้านี่ <laughs> เศร้าเสีย <laughs> สยุ้มศักดิ์เสียไพ่ โอเคหมดตูดเนี่ยสยุ้มศักดิ์กูหมดตูดเอายังเหลือเงินอยู่ มา 2 กับ 7แย่มากนี่ครับ เดี๋ยวเรามองเห็นเขาด้วยเหลือ6 กับ 2โอเค เราเห็น6 กับ 2นะครับแอบดูไพ่เขานะครับตะกี้6 กับ 2มึง all in เนี่ยนะ ตาม เฮ้ยไม่ให้ผมเลือกอ่ะ ไม่ให้กูเลือก โอเค5 7คิดว่าได้เหรอ ได้นะครับโอเคผ่าน เฮ้ยอย่าค้างนะ แอดมึงอย่าค้างสิ แอด อย่าค้าง โอเคเฮ้ยตกใจหมด 62 ปีแล้วนะครับสำหรับสยุมศักดิ์ มีเงินแล้วทำไม คุณมาทำอะไรวันนี้คุณมาทำอะไรคะ เฮ้ยอย่าค้างสิ ต้องการ MI สแกนนะครับ colon cancer colon คืออะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ลำไส้ใหญ่ ผมเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นี่ครับ ไม่ใช่ผมสิสยุมศักดิ์นี่ครับ เดี๋ยวมีชีวิตอยู่ได้อีก2 นาทีเนี่ยนะ อะไรวะ แงกเรียบร้อยสยุมศักดิ์จากไปนะครับด้วยโรคลำไส้ใหญ่ ฮะอันนี้มันย้อนอดีตเหรอ โอเคย้อนกลับไป ตูมเรียบร้อยนะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ฮะ ยังไงเนี่ย ทำไมขึ้นสวรรค์เหรอ นี่มันสวรรค์หรือนรก แต่ขาวๆแบบนี้น่าจะสวรรค์นะครับ มีโต๊ะให้โอ้เดี๋ยว พระเจ้าเหรอเนี่ย พระเจ้าใช่ไหมเนี่ย คุณคือใคร คือ พระเจ้านะครับ แล้วเขาจะให้เราทำอะไร ไปสำรวจหลุมตรงนี้สิ แล้ว ยังไงสยุมศักดิ์อ้าว พระเจ้าผลักสยุมศักดิ์ลงมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ62 ปีสยุมศักดิ์นะครับ โอ้โหเงิน 53,000นะครับ อาชีพ comedian ความแข็งแกร่ง65ความสุขนะครับ30ติดคุก6 ปี เยี่ยมถ้าผมกด next จะเกิดอะไรขึ้น แอดขึ้นนะครับแอดขึ้น เราจะได้กลับมาเกิดใหม่งั้นหรือ มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็ผมว่า สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนี่ยเป็นไงการเดินทางของสยุมศักดิ์ มันเป็นหลายอาชีพเหลือเกินนะครับชีวิตคนไม่แน่ไม่นอนเนี่ย ถ้าชอบซีรีส์นี้อีกเนี่ยครับซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเราไปเกิดใหม่เนี่ยเราจะเกิดเป็นอีกคนนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ถ้ามันเหมือนเดิมเป๊ะนี่ผมก็จะไม่เล่นนะครับไม่เอาลง ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ซีรีส์สยุมศักดิ์ก็สนุกดีนะครับ เราเจอใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้